มาเด้อพี่น้อง
ถอดลิ้นออกก่อนไว้
ขนมจีน สองอืมพอเดี๋ยวจะกินไม่หมด
หัวใหญ่อยู่เด้อ
ฮะ
หัวใหญ่อยู่นะ
ใช่
คนคนตุดตูดเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ยายบุ๋มเราเห็นตั้งแต่เสาเนี่ยเนาะแม่นบ่
อืมเห็ดบางสี่โมง
บ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้
หืมเออเขาสงสารนะมีเอ็น
หัวนั่นคันเนาะใส่มาสั้นเดียว
มันหนาวพี่เอ็นมันหนาว
มันก็ไป
Vantaankoski.
มาจ้าขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนนะจ๊ะวันนี้บ้านพี่บุ๋มเหมือนเดิม อันนี้เป็นน้ำยา กะทิตีนไก่ อืม
เรียกก่อน
น่ากินมาก กำลังอุ่นพี่น้อง พากันยางไปค่ะไอ้ซื้อของกับพี่บุ๋ม อืม พี่แอนแล้วก็ไปหั่นผัก อืม ถั่วงอกกระเฉด เม็ดกระเฉดเม็ดกระถินบัว
เม็ดกระเทียม
โอ้โห ชะอม ผักชีลาว อันนี้ก็กำลังอบไอ้ยังนะใส่กรอกพี่แอนแล้วเห็นใส่กรอกมากก็จะ ทำเค้ก
อะไรนะ ปวดหลังให้ก่อนแหน่
เค้กอะไรนะพี่แอน
โตสกาวีรกา
ไอ้
แอลมอนเป็นแอลมอน
ขนม แอลมอนด์พี่น้องครับข้างถึง
ฮัลโหลเขาไหลอยู่บ่
นี่เด้
โอ้ย
น่ากินมาก มาเด้อพี่น้อง
ถอดลิ้นออกก่อนไว้
ขนมจีน สองอืมพอเดี๋ยวจะกินไม่หมด
หัวใหญ่อยู่เด้อ
ฮะ
หัวใหญ่อยู่นะ
ใช่
คนคนตุดตูดเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ยายบุ๋มเราเห็นตั้งแต่เสาเนี่ยเนาะแม่นบ่
อืมเห็ดบางสี่โมง
บ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้
หืมเออเขาสงสารนะมีเอ็น
หัวนั่นคันเนาะใส่มาสั้นเดียว
มันหนาวพี่เอ็นมันหนาว
มันก็ไปเขา
ซิมก่อน
เกาเวก
มา
เด้อ
เวก
คัน
ซิมก่อน
ไม่เดี๋ยววันนั้นก็เติมน้ำปลาก็ได้วันนั้นนะเอาตีนไก่นะคะชอบตีน
ความเผ็ด
เผ็ดไหมวันนี้
หาวันนี้เผ็ดไหมคะ
บ่บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก
โอ้เด้อ มาจ้าผักเรานะคะเดี๋ยวโชว์ก่อน อันนี้ปิดไปคืนเดี๋ยวมันจะแห้ง กะหล่ำปีนะจ๊ะซอยไปเราซอยเมื่อกี้แล้วล้างเรียบร้อยแล้ว ชอบกินผักเยอะๆช่วงนี้ออกกำลังกายนะจ๊ะก็เลยเน้นผัก
มันก็ทำร้ายไปโต๊ะได้
เม็ด เออ ไม่กล้าไม่กล้ากินชะอมอ่ะกลัว กลัว
แนวข้าวแนวผิดกระบูนเลยเนี่ย
แมน เก็บยานไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถั่วพูดีกว่า อันนี้เรากินเองนะคะไม่ต้องกลัว จะคนในพี่น้องเบิ้ง อือ น่ากินมากเลย โอ้โอ้ตกตก พี่น้องสิดาของน้อง อืม เบิ้งก่อน เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนว่ามันโอเคหรือยังเนาะ เดี๋ยวนะ หวนเด้อยะ
มีน้ำแดงนะกินไหมคะ
อืม พอดีแล้วอร่อยมาก
โอเคยัง
โอเคจ้าหลังจากกินนมจีนกับพักก่อนออกมายางไปหน่อยไกลๆสนามกอล์ฟมา survey คุณนะคนเยอะมากวันนี้คุณอะ
มาดีนะเจ้าคือมีปวดหัวมาแต่มันจะวิ่งกัน
คุณเพราะฉะนั้นเราตีคนเดียวพูน
นี่ ของเรานี่
อืม
เขาตีกอล์ฟไปเราไล่เตะขวดน้ำกับเด็กคนนี้นี่
อืม <laughs> เด็กน้อย
เรานะ
พี่บุ๊บเราปวดขาลำเด้
ขาข้างซ้ายจากข้างขวาดีขึ้นไม้หาข้างซ้ายแต่ที่นี่โอ้กูละเบื่อคือ
Laittaa sen käden tonne. Sitä laittaa. Nyt, nyt on vaikea. Nyt ei tiedä. Baby.